ระวังหลุมพรางตรงนี้ให้ดีนะทุกคน ชื่อนี่เราผ่านแล้ว โอ้โห ตลอดนะ ตลอด เฮ้ย นี่มัน pressure plate นี่นะ เฮ้ย แล้วเราทำไงดีเนี่ย เฮ้ย นี่ชิบจิบจิบ ไอ้ด็อกเตอร์แกกลับมานะ สวยแล้วไงดูเหมือนมันจะโกรธแล้ว เฮ้ย โอ้โห เป็นรูเยอะขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย โอ้ย เอออุ๊ก ขาหักแน่เลย โอ้ อาขยับไม่ได้อะ เออ ขยับได้นิดนึงได้แต่ขาเนี่ย โอ้ เออ พี่ไป ช่วยผมหน่อย ดูเหมือนว่าพี่ช่วยเราไม่ได้หรอกอ้าว งั้นใครก็ได้ช่วยผมด้วยช่วยผมที โอ้ยโอ้ยขาหักแน่ๆงานนี้ โอ้ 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 โอ้ยมีด โอ้โห เออ โอ้ขาหักแน่ๆงานนี้เลยโอ้ เฮ้ยเฮ้ย ทำไงดีแล้วเนี่ยโถ่ย ด็อกเตอร์ก็ โหซุ่มซ่ามนักตกลงมา ว่าใครซุ่มซ่ามนะโอ้บอบอบอไม่มีเลยไม่มีเลย ว่าแต่แบบนี้ทำไงดีแล้วเนี่ย โอ้ย ในฐานะที่ฉัน คือพระเพชร และฉันจะต้อง จัดการไอชิปเปอร์ให้ได้ ฉันจะไปช่วยสกอตคอลตันเอง ว่าไงนะครับแต่เราไม่ร่วมทีมกันเหรอไม่ถ้าเกิดทำอย่างนั้นมีโอกาสเสี่ยงที่เราจะตายกันทั้งคู่ไม่แน่อาจตายกันหมดเลยด้วยซ้ำ ฉันจะต้องทำมัน แต่พี่เพชร อย่านะ มันเป็นสิ่งเดียวที่สามารถทำได้ตอนนี้ใช่ไหม ใช่ครับ งั้นฉันพร้อมแล้วล่ะ แต่พี่เพชร ลาก่อนด็อกเตอร์ลาก่อนทุกคน ไม่ชเวฟ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมจู่ๆพลังเราเพิ่มขึ้นเลยโอ้โห โอ้ไม่นะพระเพชรไม่ ไม่นะพระเพชรทำไมนายถึงต้องทำอย่างนี้ มันเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยคุณได้ไงครับ พระเพชร ฉันขอโทษที่ฉันต้องเป็นอย่างนี้โอ้ย ขอบใจนายมากนะไม่งั้นฉันคงไม่ได้มาไม่ได้ฟื้นหรอก ไม่เป็นไรครับ งั้นฉันจะทำให้ ฉันจะล้างแค้นไอชิปเปอร์ให้เองเข้าใจนะครับ ฮอปผิด โถ่เว้ย นั่นด็อกเตอร์นี่เนาะด็อกเตอร์ไม่เป็นไรเนาะ ผมก็แบบขาหักนิดๆนะครับโอ้ย โอ้เฮ้ยลูกมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เขาบอกให้หนูตาม เขามาครับ ด็อกเตอร์ นี่นายให้ลูกฉันตามนายมาทำไมอ่ะผมมีแผนครับ งั้นแผนคืออะไรบอกมาเลย ชิปเปอร์อยู่ใกล้ๆอ่ะครับผม
ไอ้นั่นตัวอะไรฟ้าๆน่ะคน
เฮ้ย แผนคืออย่างนี้ครับสกอตคอตตันครับว่าไงเหรอ นี่ครับ ไม่รู้เรื่องอ้าว นี่คือเขาเรียกการพูดย่อๆเพื่อท่านผู้ชมเขา จะได้ไม่รู้ไงเขาจะได้รู้ว่าแผนคืออะไรโอ้โอเครู้เรื่องเลยตามสคริปต์ดิ อ่ะเขาเรื่องต่ออ่ะ โอเคเข้าใจแล้ว อ่ะ งั้น มา แต่ว่าผมไม่มีอาวุธเลยอ่ะอันนี้ NPC แบนมาจากไหนไม่รู้ งั้นเหรอไม่มีอาวุธเลยเหรอก็มีอยู่นิดนึงเนี่ยครับเนี่ย มีแค่นี้ครับ งั้น ฉันพอรู้จักอยู่ร้านหนึ่งนะที่เขาอาจจะให้อาวุธนายฟรีๆโดยไม่ต้องเสียตังค์ ยังไงครับร้านไหนอะไอ้ร้านนั้นไงที่มีธงสีดำอะ จริงดิ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยฝนตกเหรอ
ด็อกเตอร์ ฉันเห็นแกแล้ว
โอ้ไง ในเมื่อเห็นกันแล้วเราก็สู้กันเลยอ้าวเสร็จแล้วครับ เฮ้ยนายจริงแกก็ออกมาสิ
ไม่ ฉันต้องการจะฆ่าแก โอ้ย โอ้ยไม่เชื่อเห็นสามารถยิงเหล็กได้
อยากเชื่อก็ต้องเชื่อแล้วงานนี้จะได้ ต้องไปสู้กับสกอตคอลตันเลยไป
ว่าไงนะสกอตมันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้นี่แกหลอกลวงฉันไปไหนที่ว่าเห็นฉันเนี่ยเพราะว่าฉันก็ยืนอยู่ข้างๆกับสกอตไงล่ะ
ไม่จริง สกอตตายไปแล้ว
เมื่อกี้ก็ว่าเคยตายนะ
เอ้ยเสียงนี่มันอย่าบอกนะว่า โถ่ ผมขอโทษ
มาขอโทษตอนนี้ก็สายเกินไปแล้ว ทำไมตอนแรกไม่ขอโทษล่ะฮะทำไมตอนแรกไม่ขอโทษนะบอกเลย
แกต้องการรู้ใช่ไหมว่าทำไม
ใช่ต้องการรู้ทำไม
เพราะว่าฉันต้องการฆ่าแกไงล่ะ
โอ้ย เออเราดูไปช่วย
โอ้ยอ้าวอ้าว เอ้ยอ้าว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 
แน่จริงก็มาสิ
ติดต้นไม้
มาแน่
เอ้ย จะไม่เดินช้าจะเรา
ก็โดนไฟฟ้าไปซิเนอะนี่
โอ้ยตัวจนอาจจะจัด
นี่ ฉันก็ที่เหลือฝากตามแผนด้วยนะครับ โอ้ยยกเลิกแต่ว่ามันยัง ตามมาพุ่งไม่ทันโอเคเดี๋ยวไปรอให้อีกทีครับ มานี่ชิปเปอร์
โอ้ย
เปิดไม้ให้ นี่คือสนามประลองระหว่างชิปเปอร์กับสกอตคาร์ตันนะเข้าใจ
ไม่
โอ้ โหเอ้ยชิปเปอร์ แก คุณได้รับการสั่งสอนจากฉันเยอะขึ้นแล้วนะ
สกอตครับผม